สวัสดีค่ะ สวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงค่ะ ไผ่เผาข้าวหลามนะคะ ตัวนี้ใช้ลำนำไปเผาข้าวหลาม ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านนาสวรรค์ ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครค่ะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ รากเดินดีทะลุถุงแล้ว ไผ่ที่นิยมนำไปปลูก ใช้ลำเผาข้าวหลามค่ะ ช่วงนี้มีพี่ๆจากหลายพื้นที่เลยนะคะ สอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับไผ่ที่นิยมนำไปเผาข้าวหลามนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 สายพันธุ์ ก็คือตัวนี้เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดง และก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ตัวไผ่ข้าวหลามกาบแดงจะมีขนาดของลำที่ใหญ่กว่า ส่วนตัวไผ่ข้าวหลามเปาะก็จะเป็นไผ่ที่มีเนื้อไม้บางนะคะ ขนาดของลำก็จะไม่ใหญ่มาก ไม่มีหนามทั้งสองสายพันธุ์เลยค่ะสำหรับไผ่ที่ใช้ลำนำไปเผาข้าวหลาม พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจต้นพันธุ์ไผ่เพื่อนำไปปลูก ใช้ลำนำไปเผาข้าวหลามนะคะ นอกจากเผาข้าวหลามได้แล้วยังใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยนะคะ สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร หรือจะแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 091 051 5839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ